เจริญธรรมเจริญพรสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาเจอกันในเช้าวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นในรายการเรื่องเล่าเมื่อวันวาน หลวงพ่อพระอาจารย์มหาวิชชาลัยธรรมิกราช วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงอากาศที่หนาวเย็นเหมือนเดิม แต่ว่าก็มาเห็นสภาวธรรมของช่วงเช้าที่อากาศแบบนี้นะ ช่วงอากาศที่เย็นๆที่สมัยเคย ที่ไปออกวิ่งออกกำลังกายช่วงเช้า ตอนเรียนหนังสือก็ดี หรือว่าตอนไปทำงานก็ดี มันก็ไปทวนถึงช่วง การทำงานนั่นแหละ ช่วงที่จบมหาลัยใหม่ๆ แล้วก็ไปทำงาน แต่ละที่แต่ละแห่ง การทำงานก็มันแปลกก็ตรงที่ว่า ทำงานที่ไหนก็ต้องย้ายแผนกไป ตรงนั้นทีตรงนี้ที ถ้ามันบริษัทมีกี่แผนกก็ได้ย้ายไปหมดอะ เจ็ดแปดแผนกก็ต้องย้ายไปตามแผนกที่มี เปลี่ยนไป ในความเขาเรียกว่าเหมือนการเดินทางของชีวิตนั่นแหละ ก็คือดวงจิตที่ จะต้องมีการเรียนรู้ศึกษาสิ่งต่างๆ พอถึงรอบ ถึงเหตุปัจจัยก็จะต้อง ขยับ ย้ายไปตามเหตุที่มี และในช่วงของการทำงานเนี่ย ได้ช่วงเช้าแบบนี้นะ ออกวิ่งออกกำลังกายเนี่ย อยู่แถวนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย เขาก็จะมี ที่ให้วิ่งให้ สามารถที่จะ ออกกำลังกายได้ ถ้าเกิดว่ามันมีเห็นองค์พระขึ้นสูงใหญ่นะ ท่านประทับยืนอยู่ อันนั้นแปลว่า ได้เวลาที่จะต้องย้ายที่ทำงานแล้วนะ มันก็จะเห็นเลยนะ อ๋อ ท่าน มีนิมิตมีเครื่องหมายขึ้นมา จะต้องย้ายแล้ว ศึกษาตรงนี้ แล้วก็ได้ศึกษาในเกือบทุกแผนกไปแล้ว หรือว่าทุกแผนกไปแล้ว แล้วก็ได้ย้ายไป พอไปอยู่ที่ใหม่ก็เหมือนกัน ต้องอยู่ทุกแผนกอีกแหละ ต้องย้ายไป โดย โดยจริงๆมันก็คือโดยหน้าที่งานนั่นแหละ ก็เรียกว่าฝ่าย ที่เขาอยู่ในการวางแผน ฝ่ายออกแบบวางแผนในการที่จะทำงานวางระบบ การทำงาน เขียนโปรแกรมให้กับ แต่ละแผนกแต่ละฝ่าย มันก็เป็นธรรมดา แต่ว่ามันก็ ขำๆตรงที่ว่าเราไปอยู่ที่ไหนเนี่ย สามแห่งที่ได้ไปทำงานเป็น เจ้าหน้าที่เป็น ผู้ที่ต้องไปออกแบบวางระบบให้เขา มันก็ต้อง ทำตรงนี้เสร็จก็ต้องไปทำให้อีกแผนกหนึ่งก็ต้องย้ายไป มันก็เหมือนชีวิตที่เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ได้ยึดติดอยู่กับที่ และการ เดินทางต่อไปจากบริษัทหนึ่งไปสู่บริษัทหนึ่งก็คือ เมื่อเราได้วิ่งออกกำลังกาย ในแต่ละ รอบนะก็คือว่า ตอนเช้าก็ออกวิ่งออกกำลังกายถ้ามีองค์พระใหญ่ปรากฏขึ้น ท่านประทับยืนอยู่เห็นขึ้นมาในจิตเนี่ยก็จะเอาได้เปลี่ยนงานอีกแล้ว ก็จะเปลี่ยนไปจนถึงที่ที่สามนั่นแหละ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะในเส้นทางของชีวิตที่เดินทางมาและนอกจากหลังจากนั้นก็ ไปกอบกิจการหลังจากที่ที่สามก็เหมือนกันก็ไปทำวางออกแบบระบบหรือว่า ไป รื้อระบบเขาแล้วก็ทำระบบใหม่ขึ้นมา และหลังจากที่วางระบบเสร็จมันถึงรอบถึงเวลาเราก็จะต้องเดินทางต่อ ประกอบกิจในชีวิตที่ต้องเปลี่ยนไปแล้วก็ไปในรูปแบบของเรานั่นแหละไปเฉยๆมันก็เลยมีลักษณะที่เห็นว่า ชีวิตในการเดินทางกว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยมันได้ ผ่านอะไรเยอะแยะมากมายประกอบกิจการงานต่างๆมากมาย เป็นลูกจ้างก็มีมาเป็นเจ้าของกิจการก็มี ได้เห็นสภาวธรรมที่มันเป็นจริงก็คือสรรพสิ่งล้วนไม่มีอะไรที่จะถือไว้ได้นะ รวยแสนล้านก็ตาย และเมื่อมาบวชก็เหมือนกัน มาบวชแล้วนี่ก็ เมื่อมีการอธิษฐานจิตที่จะสร้างบารมีที่ใด ด้วยความเมตตานั่นแหละหรือว่าด้วย สิ่งที่เรามีสมมุติว่าเราจะต้องหาความเป็นจริงของชีวิตให้เจอ พอทำเสร็จแล้วก็ต้องไปต่อจากสถานีแรกก็อยู่ในป่าช้านั่นแหละอยู่ในวัดแล้วก็มาอยู่ป่าช้า สร้างเสนาสนะเสร็จอธิษฐานจิต ในการสร้างสั่งสมความดีเสร็จแล้วก็ได้ถวายความดีเสร็จก็เดินทางต่อแล้วก็ไปสถานีที่สองก็เหมือนกัน สร้างเจดีย์สร้างเสนาสนะเสร็จมันถึงเหตุถึงปัจจัยก็ไปต่ออีก สถาสถานีที่สามก็เหมือนกัน มาถึงที่ป่าช้าที่ท่าแร่ สร้างอธิษฐานจิตแผ่เมตตาปรับภพภูมิสร้างเจดีย์สร้างเสนาสนะ สร้างองค์พระเสร็จก็ไปต่อ ก็ใช้เวลาไม่นานแต่ละที่ก็ประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งก็เหมือนการทำงานก็คล้ายๆกัน ถึงเหตุถึงปัจจัยก็ย้ายเดินทางต่อไป แต่สิ่งที่มันได้ก็คือสิ่งที่เราได้ สลายความยึดติดความลุ่มหลงในสมมติที่มีที่เป็นขึ้นมา พอไปถึงสถานที่สถานีที่สามก็คือที่ผาเทิบก็เหมือนกันสร้างองค์พระนาคปกเสร็จก็มาแต่ตอนนั้นมันแปลกนิดนึงโดยที่ว่ามันรู้ ว่ามันจะไปไหนก็คือมันเหมือนถูกการเตรียมการไว้ มีผู้มาสื่อสารทางโลกที่บอกว่าจะต้องขึ้นเหนือนะจะต้องไปทำอะไร ที่เหนือบ้างจะต้องสร้างพระใหญ่หน้าตักสิบเก้าเมตรขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อเสาอภิมหาเศรษฐีมาตั้งแต่ยังไม่ได้มี <laughs> การก่อสร้างยังไม่ได้ที่ดินเลย มันทุกอย่างมันก็เหมือนจัดสรรรองรับมันนะมีคนจากของที่เชียงของเองก็ไปรับขนพระธาตุมาเป็นรถ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดำเนินไปตามเหตุตามผลก็มัน มันก็มีกรรมที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่ทำแล้วก็ผลของกรรมที่ไม่ดีบ้างที่ดีบ้าง ขัดขวางตัดรอนบ้างไอ้การขัดขวางเนี่ยมันรู้ตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้เดินทางว่ามันจะต้อง เจอคำนินทาอย่างมากมายเหมือนกัน แต่ว่าท้ายที่สุดเขาก็บอกผลลัพธ์ก็คือชนะก็คือผ่านไปได้ แต่เราก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรนั้นหรอกเพราะว่าอยู่ที่ไหนมันก็เหมือนกันเพราะว่าตราบใดเรามียังมีตัวตน ยังมีวิบากกรรมมีเจ้ากรรมนายเวรที่จะต้องเคลียร์บิลกัน มีบุญมีบารมีมันก็ค้ำหนุนมา มีความไม่ดีมันก็ตัดรอนไปมันก็เป็นธรรมดา ของดวงจิตที่ยังแสวงหาตัวตนไม่เจอ หรือยังมีการเดินทางของจิตอยู่ที่จะต้องไปให้มันถึงเป้าหมายก็คือความพ้นทุกข์นั่นแหละ แต่ทีนี้ว่าถ้าอย่างสมมติว่าเรา รู้ตัวรู้ตนและสลายตัวตนแล้ว มันก็อยู่อย่างความมีกับไม่มีเสมอกันแล้วมันก็สบาย ตรงที่ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้เมื่อเช้าบอกเมื่อวานนี้วางแผนว่าจะเข้าไปในประเทศลาว ไปแผ่เมตตาในจุดที่ยังไปไม่ถึง วางแผนก็ยังไม่ได้ไปก็จะไปเพื่อปรับภพปรับภูมิในสมมุติที่ว่า เป็นภาคกายมนุษย์ที่ยังหยุด ยังเหลืออยู่ส่วนจิตเขาก็ไปนานแล้วตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบ อะไร ห้าสิบหก เขาได้ถอดกลับไปแล้วเขาที่ได้แบ่งจิตมาเกิดและก็มา ทำสมมุติที่มาเรียนรู้ศึกษาในทางโลก และก็มา ทำงานทำการในทางโลก และก็มาศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติในทางธรรม ในขณะที่เป็นฆราวาสอยู่ก็ปฏิบัติคู่กันมากับการที่อยู่ทางโลก แต่พอมาถึงจุดหนึ่งของการที่ว่าเราได้สร้างสั่งสมความดีแล้วก็ได้ทดสอบความดีในการวางเฉยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มากระทบ การเดินทางไปไหนไปเหมือนไม่ไป เราจะต้องไปทำกิจที่มันไม่น่าที่จะไปก็คือมันมีความรู้สึกว่าที่นั่นขัดข้องอยู่ ที่นี่ต้องไปแก้ไขปัญหาอยู่เราก็ไปแบบเหมือนไปเที่ยวเนี่ยไปเฉยๆนี่แหละ มันก็เลยถึงรอบเนี่ยมันก็จะมีเหตุให้ เราถอดถอนความเป็นตนได้คือสลายความเป็นตนได้ด้วยสิ่งกระทบภายนอกเข้ามานั่นแหละ แต่ภายในเราก็รู้ตื่นแล้วเราก็สลายความเป็นเราได้มันก็เลยจบกิจที่จะต้อง มีเรา แต่นี่ก็ไม่ได้มาอวดมาอุตริพูดอะไรที่มันไม่จริงนะเล่าให้ฟังเพื่อว่าได้เป็น วิทยาทานหรือว่าเป็นแนวทางที่พวกเราจะรู้ว่าเมื่อเขาได้เข้าถึงการที่ได้สลายความเป็นตนแล้ว แล้วมันเป็นยังไงต่อสำหรับผู้ที่ปรารถนาจะรู้ ก็จะบอกว่ามันอยู่มันไม่อยู่ ถ้าเกิดว่าสภาวธรรมนั้นน่ะ ช่วงที่ถอดจิตออกกลับไปแล้วเนี่ย มันเหลือแต่กายโล่งๆอยู่ กายก็มีหน้าที่นอนอย่างเดียว ฉันข้าวแล้วก็นอน มีหน้าที่ลุกขึ้นมาฉันข้าวแล้วก็นอน ถ้าเกิดว่า จิตที่เขาทำงานในภาคส่วนของทิพย์เนี่ยเขามีเหตุต้อง ดึงจิตในช่วงไหนก็คือเขาที่แบ่งส่วนมาเนี่ยเขากลับไปเราก็จะหลับทันที แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะอยู่แบบมีคลื่นพลังงานของจิตที่ อยู่กับกายนี่เราก็จะทำอะไรได้เล็กๆน้อยๆนะ ถ้าเกิดว่ามานั่งนะถ้าเกิดไม่ใช่เหตุที่จะได้มานั่งเนี่ยมันจะนั่งโยกเลยมันจะโยกเยกโยกเยกมันเหมือนไม่มีกำลังที่นั่งถ่วงดุลเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะที่มันงนเงียนไป โยกเยกไปโยกเยกมาเนี่ยอันนี้ หรือว่านอนหลับลงไปเลยเพราะว่ามันเป็นสภาวธรรมที่ว่าจิตกับกายมันแยกกันเด็ดขาด ดังนั้นการเดินทางของชีวิตเนี่ยนะก็คือเดินทางคำว่าชีวิตก็คือดวงจิต การเดินทางของเขาในขณะที่เขายังมีความยึดกับกายอยู่เนี่ยเขาก็ไปของเขาได้อยู่ ตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละตามรอบที่เขาถูกล็อกถูกสภาวธรรมว่าทดสอบอะ มาถึงตรงนี้จะยึดติดในตรงนี้ไหมยึดติดแล้วก็ จะเป็นทุกข์ไหมหรือว่าจะไปจะเป็นทุกข์ไหมถ้าเราทำ แล้วก็ไปเฉยๆอย่างที่บอกว่ามันมีพุทธนิมิตขึ้นมาในเรื่องของมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรากฏพระวรกายให้เห็นองค์ใหญ่ๆเท่ากับภูเขานั่นแหละ เพราะเราก็จะรู้ในจิตว่าได้เวลาแล้วนะถึงกับเวลาจะต้องไปแล้วอยากอยู่ก็ไม่ได้อยู่หรอกเพราะใช้ความอยากไม่ได้อยากไปก็ไม่ได้ไปหรอกถ้ามันไม่ใช่เหตุที่จะไปหรือจะอยู่ ทีนี้ก็เดินทางชีวิตก็คือจิตมันก็มาถึงจุดที่ว่าเมื่อมีจิตกับกาย จิตได้ยกจิตออกจากกายแล้ว แล้วเมื่อกายยังมีความเป็นที่ว่าอายุขัยยังมีอยู่แล้วก็มอบกายถวาย มอบกายเนี้ยถวายกับพุทธองค์ไป แล้วแต่ว่าใครจะมาใช้แต่จริงๆก็ไม่มีใครมาใช้หรอกก็มีแต่จิตผู้ที่ไปแล้วนั่นแหละ หย่อนสภาวธรรมลงมาใช้บางรอบบางเวลา เราก็เลยอยู่เหมือนไม่อยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และก็รู้แล้วว่าเขาก็ไม่ได้กลับมาในโลกมนุษย์นี้อีกเพื่อสร้างบารมี เราก็รู้แค่นั้น แต่เขาก็คือเขาเราก็คือเราก็คือคำว่าเราก็คือไม่มีเรานั่นแหละ แต่เขาก็ไม่มีเราในเขานั่นแหละก็คือเราก็ปล่อยสลายทุกสิ่งทุกอย่างในสมมุติที่ว่าเป็นเขาเป็นเราไป ภาคทิพย์เขาก็จะมีจิตที่ทำงานอยู่ในภาคทิพย์จะต้องดูแลในสิ่งนั้นสิ่งนี้ปกครองสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เรื่องของเขา มันไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยแต่ก่อนมันยังผูกกันอยู่ก็รู้ว่าสภาวธรรมข้างบนเป็นยังไง ข้างล่างก็กระทบมาเราก็จะรู้ว่ามันกระทบแบบไหน แต่ตอนนี้เมื่อได้เขาเรียกว่าตัดเส้น ในสิ่งที่ยึดโยงกันแต่มันก็ไม่ตัดจริงนะตัดในความรู้สึก เราไม่ยึดเขาเขาก็ไม่ยึดเรามันก็สบายตรงที่ว่า เราจะอยู่หรือเราจะไปไหนหรือจะทำอะไรก็ได้แต่คำว่าก็ได้นี่ก็คือว่าตามเหตุตามปัจจัยนั่นก็คืออยู่เพื่อ ฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายอยู่เพื่อทำกิจหน้าที่ในสมมุติที่มีกายหยาบอยู่ก็ทำหน้าที่ไปแต่ไม่มีเราอยู่ในกายนี่นะ แต่ว่าในความรู้สึกมันก็มีว่าเออมันจะต้อง หิวจะต้องกระหายจะต้องถึงเวลากินก็กินไปทำอะไรก็ทำไปอยู่ในกรอบของ ความดีที่ทำได้ทำไหวนั่นแหละโดยที่ไม่ต้องไปยึดไปติดไปถืออะไรมากมาย บางครั้งเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องก็เฉยไปบางครั้งก็เห็นไม่ถูกต้องก็แก้ไขหรือว่าแนะนำ ให้มันไปตามเหตุตามปัจจัยก็ไม่ได้ มีความยึดติดว่าจะต้องผิดจะต้องถูกหรือจะต้องดีหรือไม่ดีแบบไหนทั้งหมดอ่ะ อยู่แบบเฉยๆอย่างสบายๆอย่างรู้ตื่น แต่ไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอะไรทั้งหมด ให้มันเกิดอะไรขึ้นมาทั้งหมด และก็ในปัจจุบันนี้ก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรในสมมุติที่รู้ขึ้นมาว่าจะต้องทำ มันก็ไม่มีคำว่าจะต้องอีก ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แม้แต่มีสิ่งที่สื่อมาทางโลกที่ว่าควรจะทำแบบแบบนั้นแบบนี้นะ คำว่าจะต้องแบบนั้นแบบนี้นั้น มันไม่มีในเราก็คือเราเฉยทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ เขาบอกว่ามันจะต้องไปแวะตรงนั้นก่อนนะไปแผ่เมตตาให้กลุ่มเหล่านั้นเหล่านี้ ถ้ามันไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะรู้ว่าเออ สภาวธรรมมันไม่จำเป็นต้องไปแล้วเราก็ผ่านได้ คือคำว่าผ่านนี่มันเร็วที่สุดอ่ะก็คือไม่มี ลักษณะที่ต้องไปยึดอะไรไว้ในแผนการอะไรทั้งหมด มันมีการทำได้ก็ทำไป และที่สภาวธรรมที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ที่ทางโลกที่ ที่ทาง สภาวธรรมที่ท่านดูแล ที่ดูแลกายอะไรอยู่นี่นะถ้าเกิดมันถึงเหตุถึงปัจจัยอะไรที่จะต้อง ทำแบบไหน มันก็จะมีความรู้ตื่นในจิตเอง จะรู้จะเข้าใจสภาวธรรมต่างๆและก็จะไม่มีอะไรจะต้องอะไรกับอะไรทั้งหมด คือไม่ต้องมีการคิดไม่ต้องการทำอะไรภาคส่วนของกายหยาบ จิตรู้ถ้ามันถึงเหตุถึงปัจจัยมันก็ปุ๊บปั๊บไปเลยฉะนั้นขบวนที่เดินทางเนี่ย ผู้ที่เขาเดินทางร่วมและเขาก็สามารถร่วมได้ไปเรื่อยๆก็เพราะว่า จิตเขาก็รู้ตื่นเหมือนกัน ถ้ามันมีตัวยึดตัวหลงเนี่ยเขาก็จะพิจารณาตัดออกจากกลุ่มคณะแหละในรอบบางกลุ่ม ในบางเวลา แต่บางคนเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องถูกตัดนะมันเป็นเรื่องของ สภาวธรรมที่ถูกจัดสรรว่าสมควรแก่เหตุที่มีหน้าที่ทางโลกอยู่ จำเป็นต้องดูแลกลุ่มคณะของตนที่อยู่ เพื่อเจริญ ให้จิตใจของเขาไม่ได้เหงาหงอยเศร้าสร้อยไม่ให้เป็นทุกข์ ก็จะ จัดสรรให้มันถูกก็เรียกว่า ไม่ให้มัน ทางโลกเสียนะให้ทางธรรมกับโลกมันก็ไปด้วยกันได้ ให้โลกกับธรรมไปด้วยกันได้เพราะยังมีหน้าที่ในทางโลกอยู่ก็จัดสรรรอบว่า อารอบนี้สมควรพักก่อนนะรอบหน้าค่อยไปกัน เพราะถ้าเกิดไปทีๆกันทุกวันเนี่ยมันก็จะมีเหตุให้ ทางโลกเขาต่อต้านเราได้ ฉะนั้นพวกเราที่มา ติดตามรับฟังเรื่องเล่าเมื่อวันวานของหลวงพ่อพระอาจารย์นี่ก็ให้เข้าใจว่าสภาวธรรมที่อยู่ตอนนี้มันก็เหมือนไม่มีจิตครองกายนั่นแหละก็อยู่เฉยๆไป แล้วก็เดินทางของชีวิต มันก็มาในรูปแบบที่ว่า เขาก็จะมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนในช่วงเวลาแต่ละช่วงของชีวิตว่าให้ไปเรียนรู้ศึกษาอะไร เพื่อให้เห็นทุกข์เห็นธรรมในโลกเข้าใจในสภาวธรรมความเป็นจริงของโลกว่า สิ่งต่างๆนี่เรายึดถือไว้ไม่ได้หรอก ถึงอยากจะให้มันมีมันก็มีไม่ได้หรอกถ้า ชีวิตของเราถูกล็อก เขาเรียกว่าเหมือน ถูกล็อกว่าให้มันต้องเป็นไปตามสิ่งที่เขาวางบทละครชีวิตเอาไว้แล้วว่าจะต้องเกิดมาแบบไหนจะต้องเป็นยังไง เราก็เลยไม่มีอะไรที่จะต้อง ดิ้นรนขวนขวายให้มันเกิดอะไรขึ้นมา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเส้นทางของชีวิตมันได้ลิขิตเอาไว้แล้วมันได้เขียนเอาไว้ จนจบสมบูรณ์แล้ว เพราะด้วยเหตุว่าต้นทุนมันมาสูงมั้งต้นทุนที่ได้สร้างสั่งสมทำมามัน มันก็คือมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เหมือนมี คณะของพระคุณเจ้าครั้งหนึ่งที่อยู่ถ้ำป่าหกนะ ถ้ำป่าหกหรือป่าหกที่เมืองนะนั่นนะ เขาอยากให้เราเป็นอรหันต์ท้ายที่สุดเสียงก็มาจากโลกที่บอกท่านเปลี่ยนไม่ได้แหละ เพราะว่ามันมี สิ่งที่ได้สร้างได้ทำมามันเต็มหมดจะสมบูรณ์แล้วมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ทุกผู้ที่เขาเปลี่ยนแปลงได้มันก็มีอยู่นะถ้ายังไม่เต็มยังไม่ บริบูรณ์แล้วยังไม่ถูกล็อกแล้วว่าจะต้อง มีกิจที่ต้องทำอะไรต่อไปแบบไหน ดังนั้นวันนี้ก็มาเล่าเรื่องการเดินทางของชีวิตใน ช่วงหนึ่งว่าการเดินทางมันเหมือนถูกล็อก ถูกล็อก สิ่งที่จะต้องเป็นจะต้องไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนการเดินทางที่แผ่เมตตาเหมือนกัน ก็จะมีล็อกว่าจะต้องกินตรงไหนจะต้องนอนตรงไหนเราก็แค่หารหัสนอนกับรหัสกินเท่านั้น เพราะว่ากลุ่มดวงจิตเขาไปรวมกันอยู่ที่นอนนั่นแหละ กลุ่มดวงจิตต่างๆที่เขารอปรับภพภูมิเขาก็เป็นรออยู่ที่ รับประทานหรือฉันอาหารนั่นแหละ อันนั้นเราก็ดูแค่ตรงนั้น หรือว่าไปรออยู่ในจุดที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่เขารวมจิตเอาไว้ เราก็แค่ไปบอกกล่าวไปเล่า ความเป็นมาเป็นไปของดวงจิตและก็ น้อมพลังพุทธบารมีไปปรับภพปรับภูมิ หรือว่าเหล่าโพธิสัตว์ทั้งหลายที่เขามีหน้าที่สร้าง สภาวธรรมของมิติต่างๆภูมิต่างๆขึ้นมาเพื่อให้ดวงจิตทั้งหลายได้เคลื่อนออกไป จากจุดที่ติดอยู่หลงอยู่เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้หมุนรอบขึ้น เข้าสู่ยุคใหม่ยุคศิวิไล วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะที่ได้ติดตามฟังก็ขอให้มี ความ ปล่อยวางก็คือไม่ต้องยึดติดยึดถือในสิ่งใดให้มันเกิดความทุกข์ขึ้นมา ดำเนินไปในเส้นทางแห่งความ เขาเรียกว่าความเป็นกลางความพอดีพอประมาณอย่าไปตึงเครียดอย่าไปเคร่งครัดกับอะไรกับใครทั้งหมด แม้แต่เป็นลูกเป็นหลานของเราก็ขอให้เขาเป็นไปตามกรรมของเขาเราก็แค่เป็นผู้บอกทาง โดยที่ไม่ต้องไปยึดติดว่าเขาจะเดินตามเราหรือเปล่า เพื่อให้เราไม่ทุกข์นั่นแหละขอให้ทุกคนได้อยู่ใน ความสุขที่รู้ตื่นจากจิตที่เป็นผู้รู้แจ้งขึ้นมาจากการฝึกฝนปฏิบัติในศีลธรรมสมาธิปัญญา จากกรอบขององค์พระศาสดาที่วางเส้นทางเอาไว้ไม่ให้เราไปลงในทาง ที่เป็นทุกข์หรือว่าตกไปในภูมิที่ต่ำจากที่เป็นอยู่ ก็ขอทุกคนมีความสุขความสำเร็จความรู้แจ้งในธรรม ในชาติปัจจุบันอันใกล้นี้เทอญ สาธุ